สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NUNGNARONG มาอีกแล้วกับเกมเดิมเพราะเราก็ยังคงเล่นกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
NUNGNARONG อ่า
ใช่
เออ
นั่นก็คือ Garena Free Fire จำได้ไหมว่าเราเนี่ยเคยทำออ
ฟรีค่ะ
reaction
กลัวความเงียบ
กลัวความเงียบ
ความเงียบ
ใช่
เออ
ขนลุกขนพอง
ใช
ใช่
่
ที่แบบว่าเออตกใจกันหนักๆ วันนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเหมือนกัน
เป็น live action
ใช
อื
่
ม
ซึ่งเราสี่คนเนี่ยก็แบบหนี spoil หนักมาก
ใช
ใช่เพราะว่ามันขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
่
ใช่
คือเข้าไปในทวิตอะยังไงก็เห็นนึกออกปะ
ถูกต้อง
เออ
ถ้าใครที่อยากดูตัวนี้เต็มๆ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยที่เราแปะเอาไว้ให้
โว้ Edge of Tomorrow
โอ้
เมื่อกี้ฉันเห็นพี่มิวแล้ว อุ้ยแฝดฉันยาย่า
จริงจัง เออ เออ
เป็นคนมีจังหวะ
สร้างอารมณ์นะ
อืม
เออ
ไม่เล่น
แม่ก็คือแม่โอ
อุ้ย
้
เออแคทดีจัง เอาแล
เอาแล้ว
้ว
ว้าว หุย
ก็คือกระโดดล่มลงไป
อุ้ยเธอ
ไฟติ้งดีมาก
เจอข้างล่าง ไม่รอใครหรอ
เฮ้ย
เย็ด
ไม่หาเพื่อนไม่ได้หรอ
เฮ้ยดีอ่ะ
ใหญ่ไหม ใหญ่มาก
ขี่ขี่
ว้าว
ขี่สเก็ตบอร์ดขึ้นสเก็ตบอร์ด ไปเออ
เธอตื่นเต้นเหมือนได้เล่นเกม
เฮ้ย
พูดเลย
โอ้ยเขาทำถึงอ่ะ
เธอ โอ้
เออ เอาสิ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
หาของหาของ
โอ้ย
ว้าว
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยกระเป๋า เฮ้ย
อ๋อ ยังไม่มีปืน ลงมาได้มีดก่อน
เอ้า
ลุก
ตีเดียวกันปะ
เลย
เออ
ที่เดียวกัน
เป็นรีไฟ
เท่จัง
นี่เลยอะ
จริง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
พี่มิวอยู่ไหน
ตอนเราเล่นเกมอะเราไม่ได้รู้สึกอะไรอะเพราะ
อย่าง
เราไม่ได้อินไปขนาดนั้น
ว่าถ้าเราเออเพราะว่าถ้าเราตายอะเราก็แค่เริ่มใหม่ที่ออกปะแต่อันเนี้ยมันคือชีวิตอะ
ใช่
เออ
เหมือนคนจริงๆอ่ะเออ
โอ้
มันเหมือนมันเดิมพันอะไรบางอย่าง
แล้วใช่แล้วเรานึกภาพดูดิว่าถ้าเราอยู่ในเครื่องบินลำนั้นแล้วเรากำลังจะกระโดดร่มลงไปอะ
เออ แล้วถ้าเป็นเนื้อหนังเราจริงๆ
เออ
ใช่แบบเออ
อ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ฉันชอบดูอะไรอย่างนี้มันเติมอุ๊ยอากา
เออเอา เอ เค มาให้ว่ะ
เออเอา เอ เค มาให้เลยอ่ะ ทำไมกูดูแมนจังวะ
นี่โชว์เอง
ที่
อุ้ย
โอ้ย
เดียวกัน
พี่มิวอย่าใช้ปืน
โชว์
โห
นั้น อีกปืนนึง
นี่แป๊บเดียวอ่ะเก็บเรียบเลยนะ
มึงเติมเต็มว่ะ
ไม่ใช่ฉันคนเดียว นู่น
สมาชิกใหม่ เอ้ย ชื่ออะไร
เออ
เออ
เฮ้ยเบะปากชอบบุญปากหนึ่ง
ไป เก็บของ
อืมยาเท่มากอ่ะ
Hey!
เฮ้ยวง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 
วงจะกิน
มาแล้ววงบีบวงบีบ
วงจะกินเลือด
วงบีบ
โอ้
เฮ้ยต้องกินนะ
<laughs>
ยังออกดอกได้อีก
อืม
นักสู้เหมือนกันนะเราอะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเสียง
เลยเหรอ อืม
นี่ถ้าเจอเห็ดต้องกินนะเฮ้ย
อุ้ย
สแกนแล้วหนึ่ง
ทำให้ศัตรูรู้ว่าอยู่ตรงนี้
เตรียมสอดแนม
Hey V! Let's go!
เร็วๆรีบขึ้นรถเร็ว
เร็ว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 
แต่ถ้าเจอเห็ดต้องกินนะ เหมือนมากเหมือน
อ่า
ใช่กำลังจะทักเลย
มาก
ทำดีจริง
แมปเหมือนมาก
ใครจะคิดว่าจะทำ live action อ่า
อ่าขึ้นรถต้องมีเพลง
ใช่
เป็นคนมีดนตรีในหัวใจ
แต่ว่าอย่าอย่าไปนั่งหลังนะหัว
ใช่ใช่
โดนยิงอ๋อ
แตก
หัวแตกพูดเลย
แตก มันจะมี sniper นะทุกคน
headshot
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงบอกแล้ว
นั่นไง นั่นไง
คูณแปดแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเหมือนมาก
เดี๋ยวจะมีรถอีกคันหนึ่งลงมาใช่ไหม
อยู่แล้ว
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้นี่
ระเบิด
เลโซน
ระเบิดลงเลโซน
เออ
อะไรก็ไม่ได้ที่ไม่ใช่เลโซนจริงๆโอ้
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนมาก
เฮ้ย อันเนี้ยถ้าเล่นกับเพื่อนอ่ะเราก็จะไปยืนอ่ะใครคนดี
ใช่
ใครคนดีใครคนชั่ว
ใครคนดีใครดีใครดีเชื่อ
ใครคนดีใครคนชั่ว
ถ้าใครคนดีอ่ะอยู่ในเลโซนต้องรอด
อ่า
เพราะถ้าเกิดเราอยู่กลางวงเลโซนแล้วโอกาสรอดมันน้อย
น้อย
น้อย
มาก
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 แต่ถ้าเกิดใครชนะ
ใช่
โอ้
แล้วมันจะมีเพื่อนบางคนที่แบบว่าพวกมึงคือคนจะปั๊ม
คนดี
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งสวยพี่
สวยพี่สวย
โอ้ยญาญ่าต้องเก่งมากอ่ะใช้เอเคอ่ะ
แม่นเนาะ
ใช่เพราะมัน
ใช่มันดีด
มันดี เฮ้ย
โอ้ คนละขับสู้ๆ
พี่มิวสู้ๆพี่มิวสู้ๆ
ดับกระสุนแล้วดับกระสุน
ไป
กระสุนไม่ใช่ขนม
โยนไป โยนให้มันกิน
อ๋อ
อ๋อ
ระเบิดอยู่ในกล่องขนม
ระเบิ ด
อ๋อฉลาด
เลิ
เลิ
ศ
ศ
ปิดทาง
สวยพี่
พี่มิวเท่มากอ่ะ
โห
นี่ถ้าไม่ได้ระเบิดผมนะ ป่าเนี้ย เสร็จมันไปแล้ว
พ่ออย่ายิงข้างบนลงมา sniper มันน่ากลัว
Funny the rest world.
หมวก
อย่ายืนกันโจ่งแจ้งขนาดนี้หาที่หลบ
ใช่ แล้วหมวกก็ไม่ใส่
อืม
เอ้ยแอบรัก
ไม่เก็บหมวก
เอาแล้ว
ลุกหล่อมากอ่ะ
เอาแล้ว
เ
อ่า
เออ
ออเต้นอีก
มีเต้นมีท่าเต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง
แอบมองหัวหน้าปะเนี่ย
อยากเห็นพี่มิวเต้นเนี่ยนะ I can't stop me ทำไมอะ
เออเออเอออุ้ย
แอบชอบกัน แอบชอบกัน แอบชอบกัน
เออ
แอบชอบกัน
ยาย่าสวยมาก
แอบชอบ
ว่าแล้ว
นั่นไง
วิ่ง
อุ้ย
เติมเลือดเร็วเติมเลือด
ฮิวฮิว
สุภสิทธิ์อยู่ไหน
ไม่น่ารอดนะอยู่บนรถอ่ะ
รอดสิต้องรอด
โอ้โห
อีพวกนี้มันตายยากจริง
โอ้
อุ้ย
ย
โว้โว้
โอ้โห
ก่อก่อ
อุ้ยเท่อะ
อย่ารอช้า
Headshot
โอ้ย
เมื่อไหร่เกาะมันจะแตกอ่ะ
โอ้โห
ก่ออะไรวะเอาซะ เอ้ยอย่าไปไว้ใจ นั่น ยกไป
ไม่จริงเลย
โอ้ยชอบชอบ
อุ้ย โอ้โหของเขาเยอะจริงๆ เขาฟาร์มมาเยอะมาก
ปัง
เอ
น่า
อ headshot
กูคนยิง
อุ้ยลุก
โอ้โห เฮ้ยเกิน
แต่งค่ะ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
ว่าแล้ว
แต่ทีมชนะนะยัง
เหลือยังเหลืออยู่
ยัง
เหลือหนึ่งหนึ่ง โอ้ยไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เอ้า
เอ้ย
โอ้ย
เกาะ
ใส่เกาะเหรอ
กระทะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แอร์ดอก
airdrop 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 แต่ airdrop มันอยู่นอกวงไง
สวัสดี
airdrop อยู่นอกวง
ก็ต้องไปเอา
อย่าเลือดน้อยอย่าไป
เอออยากเห็น
อย่าไปเลือด
อยากเห็นคนนอกวงอ่ะอ๋ออ๋อ
อ๋อ
ค่อยๆลดค่อยๆลด
แกเลือดน้อยไม่ควรเอามา
จะเป็นแนวโดนช็อต
ยากกว่าในเกมอีกอะ ต้องมาเปิดเอง
เร็วๆเดี๋ยวเลือดหมด
เออ
กระสุนหมดกระสุนหมด
ฟ้ามีตาโอ
โล ด
้ เร็ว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 
อ๋อยอมตาย
โอ้โห คุณทำดีมาก
เธอเขาทำดีมากเลยอ่ะ
เอาเลย
วงบีบ
ทำดีอ่ะ
โอ้โห
โอ้ โหวงแรงมากอ่ะ
วงสุดท้ายไง
โอ้
โอ้โห
ใครจะชนะ
เท่มาก
ใครจะชนะ
โอ้โห
โอ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีมากอย่างนี้
ดีมาก
แต่ว่าคุณผู้ชมไม่รู้นะว่าสิ่งสุดท้ายที่เราดูเมื่อกี้คืออะไร
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปติดตามดูเต็มๆได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย
ไปค่ะ
เออไปดูว่าผลสรุปจะเป็นยังไงจะแพ้หรือจะไม่แพ้
ใช่ Garena Free Fire Thailand ค่ะ
ใช่แล้วค่
ใช่ครับ
อ่ะถามความรู้สึกกันหน่อย
ะ
อารมณ์ในคลิปมันจะเป็นดิบๆแต่ Free Fire จริงๆมันมีสีสันเยอะ
ใช
ใช่
่
และแบบ
ใช่
มี
ใครชอบสีสันหรือแต่งตัว Free Fire ตอบโจทย์ด้วย
ใช่ แล้วคือเจมส์กับดีนเล่นตั้งแต่สมัยที่เจมส์ยังไม่ทำช่อง YouTube NUNGNARONG อะ
อ่
อืม
เล่นมานานมาก
า
Free Fire อะแล้วเมื่อก่อนอะทำงานบริษัทไง
ใช่
อืม
พักเที่ยงไม่ได้เลยกูอะ
อืม <laughs> พักตี
พักเที่ยงปุ๊บมึงเอาไงเอาไงเข้าเกมเร็วๆอย่างเงี้ย
เปิดตี
อุ๊ยแต่พอดูเราก็ส่งเสริมนะเนี่ยอยากเข้า
อืม
อืม
เกมเลยเนี่ย
มันเป็นการเอาตัวรอดจริงๆนะ
ใช
เออ่
ใน map ของ Free Fire อะ
อืมแล้วอะ
ทั้งหมดถ่ายในสตูดิโอเล่นกับสกรีนเงี้ย
ชอบที่มีต่างชาติด้วยเพราะว่ามันมันมัน
อืม
เออ
มันเป็นการบอกว่าเราไม่ได้เล่นแต่ในประเทศเราเล่นกับต่างประเทศด้วย
ใช่ ชอบมากเลยตอนที่ตัวละครชื่ออะไรที่เป็นฝรั่งอะหันไปยิงอะคืออย่างนั้นเลยตัวละครที่เราเล่นในเกมอะ
เออ อืม
หันอย่างนั้นเลยหันได้แค่นี้จริงๆเพราะมันติด
อืม
อืม
ได้แค่นี้เวลาออกไปยิงได้แค่นี้จริงๆอะไรเงี้ยแบบโอ้ยเขาเก็บรายละเอียดดีมา
อืม อืม
อืม
อืม
กวงบีบอะไรเงี้ย
เออแต่วงบีแบบ
เออ
มองความรู้สึกอย่างนั้นเลยจริงๆนะ
เวลาเราเล่นเราไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่พอเราดูเราเรายิ่งอินเราเราเล่นเรามีความรู้สึกเราอยากใส่ตัวตนลงไปแต่พอเราดูอัน่เนี้ยนะ
เออ ใช
เลสโซนอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วคิดดูดิถ้าคิดดูดิ้ถ้าเป็นตัวละครที่เจมเล่นน่ะอืมกูกรี๊ดทั้งว้าย
อู
อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
แต่ซีนที่ฉันชอบมากที่สุดคือซีนไหนรู้ปะ ซีนขับรถ
อ๋อ
ด้วยความที่มันถ่ายในสตูดิโอแล้วเรารู้สึกว่ามันเคลื่อนไหวจริงๆอ่ะ
อืม
เออ
ก็ดีนะได้สร้างภาพแบบให้เราได้เห็นแบบว่าเป็นรูปธรรมจริงๆอ่ะเพราะก่อนอันนี้เราก็ไม่เคยคิดว่า
ดี ใช่
AirDrop ความเป็นจริงจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
เออ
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 เออต้อง airdrop อะดีแล้วตอนตอนที่โดนโดนอะไรวงบีบอะเฮ้ยตอนเนี้ย
อืม
ปกติเราจะไม่ได้ขนาดนั้นเออเราก็ไป่เอาของแล้ววิ่งกลับมาแต่ว่า
ใช
airdrop ของเขารู้สึกเจ็บจริงอะรู้สึกว่าเออกูต้องกูต้องไม่ควรจะเข้าไปอะ
คือ คือได้แต่ตะโกนบอกว่าอย่าออกไปเลือดตัวเองน้อยแล้วอย่าออกไป่
ใช
แต่ฉันเคยชนะนะ ฉันเคยขับรถจนชนะ
อ๋อคือขับหนี
เอา
ขับไป
ไปเรื่อยๆเหรอ
ขับหนีเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
เข้า
แล้วชน
ขับไปเรื่อย
วงอย่างเดียว
เขาอ่ะ แล้วก็ชนเขาอ่ะ
<laughs> อายอ่ะขับไปเรื่อยๆจนมันเหลือคนสุดท้ายแล้วกูก็ไปยิงแล้วกูก็ชนะเลยอะไรเงี้ย
เออเออ เข้าใจยิงเราต้องไปลงไกลๆไงยิงบอทข้างนอก
เออหรือไม่ก็เข้าไปแอบ
แต่เวลาเล่นกับเพื่อนผู้ชายอะมันเพราะอะไรรู้ปะคนอยู่ไหนเสียงปืนเลี้ยวไปหาเสียงปืน
อืม
เออ
คือไอ้พวกนี้มัน
ขวาขวา
ในในในโหมดของญาญ่าหรือว่าทีมเขาก็เล่นแบบคนเก่งไง
ใช
ใช
ที่แบบอ่ยากจะสู้ตลอดเวลา
่
เออฉันเคยเล่นแบบคนแอบอะแอบจนเหลือสามคนสุดท้ายอะ
เฮ้ยสนุกนะเล่นแบบแอบอะแล้วดูเขาสู้กันนะ
สนุกเวอร์
อ่าตลกอะ
แบบ เออไม่ได้แบบเล่นเกมประเภทนี้มาตั้งแต่เด็กเพิ่งมาเล่นตอนอยู่มหาลัยใช่ปะคือมันดังมากเพื่อนทุกคนเล่นนะนะ
อ่า เออ
เราก็เลยไปลองเล่นดูเพื่อจะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องใช่ปะ
อ่าฮะ
เล่นครั้งแรกตื่นเต้นมากมึงกระโดดร่มลงไปครั้งแรกอ่ะ
จริง
ไม่ครั้งแรกคือฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไร ฉันหมุนติ้วพอลงตรงพื้นวิ่งไปไหนก็ต้องวิ่งไปไหนอย่างเงี้ย
หา
คือรู้อีกทีคือตาย
ใช
ของ
แล้วอ่ะ
่
เออ headshot
เออลองมาดูแล้วก็ไปซึมซับบรรยากาศแล้วก็มาเล่นกันให้สนุกสนาน
อืม ใช่
อืม
เนาะอืม
นะคะลองสมมติว่าตัวเองเป็นตัวละครในเกมจะทำยังไงเออฝากไว้ด้วยสำหรับ
อืมขึ้น
Undefeated นะคะของ Garena Free Fire นะคะสามารถรับชมได้เพียงแค่กดลิงก์ด้านล่างที่เราแปะไว้ให้นะคะถ้าใครอยากชมแบบเต็มๆแล้วก็อยากรู้ตอนจบว่าเป็นยังไงก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะฉันคนหนึ่งแหละที่ไม่ผิดหวัง
ฟรีไฟ อืม
หรือสามารถ
เออ
search ก็ได้ค่ะมีคลิปอื่นๆคอนเทนต์อื่นให้ดูอีกเยอะแยะมากมายเลยใน Garena Free Fire
ฟรีไฟ
ไทยแลนด์
Thailand นั่นเองนะคะใน YouTube นะคะ
คอนเทนต์ของประเทศไทยปังขนาดนี้ต้องไปสนับสนุนเนาะ
ใช่
อืม
เออนี่แหละยิ่งทำให้เราต้องโหลดเกมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเล่นเกม
ถูกต้อง
Free Fire กันอย่างสนุกสนานแล้วก็อย่าลืมติดตาม NUNGNARONG ค่ะในทุกช่องทางเลย Facebook Twitter ไอ จี และก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะ
กระดิ่ง
วันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ